สวัสดีครับ ทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ จะเจอกันกลางสัปดาห์นะครับ พุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 นะครับค่ำคืนนี้มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้คอบอลได้ติดตามเหมือนเดิมนะครับ รอบรองชนะเลิศเกมที่ 2 นะครับ เกมที่ปาร์คเดอะแปงนะครับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลคิกออฟตี 2ตรงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากคอบอลไปด้วยนะครับ @eak99 นะฮะตามหน้าจอเลย ใครอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะฮะเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะได้นะฮะตลอด 24 ชั่วโมง @eak99 นะฮะฝากคอบอลไปด้วย คู่นี้เกมแรกสูสีนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้เปแอสเชมาก่อน0-1 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเปแอสเชแพ้ให้กับสตาร์บูก 1-2 แต่ว่าโอ้พักตัวหลักเพียบเลยส่วนอาร์เซนอลมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยใส่ผู้เล่นชุดใหญ่เลยครับเล่นพรีเมียร์ลีกแต่ว่าแพ้บอลหมัด 1-2 โชคดีที่ไม่มีตัวหลักเจ็บเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เชื่อว่าทางมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ทางด้านหลุยส์เอริเก้ใส่ผู้เล่นชุดตัวหลักตัวจริงแน่มาดูเจ้าบ้านเปแอสเชก่อนนะครับเปแอสเชเนี่ยก็จะมีเกมรุกอย่างควิชาควารัสคีเลียอุสบันเดเมเล่นะมีดูเอมิดฟิลด์ก็เป็นชุดเก่งเลยครับชาวเนเวสวิตินยาแล้วก็ฟาเบียนลุยสเกมรับมาควินยอสบาโชแบ็คขวาซ้ายฮาคิมี่นะนูโน่เมนเดสประตูเป็นดอนนารูม่า 4-3-3 ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยของเปแอสเชส่วนอาร์เซนอล 4-3-3 เหมือนกันนะครับเกมรุกมีทางด้านบุกโยซาก้ามาติเนลลี่นะตัวเลือกอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นมิเกลเมริโนมิดฟิลด์โอเดกาดเดแคนไลท์โทมัสปาเตเกมรับคือปัญหาของอาร์เซนอลนะครับตัวที่เจ็บก่อนหน้านี้กาเบรียลมากันเยสไม่ได้เล่นนะเพราะฉะนั้นซาลิบาจะเล่นกับคิมิยอส่วนแบ็คขวาซ้ายว่ากันว่าจะเป็นเบนไวท์กับทางด้านลูอิสแกลลี่ประตูเป็นทางด้านดาวิดลายานะครับเป็นฟุตบอลสไตล์ใกล้เคียงกันนะครับสไตล์เกมบุกดุดันเล่นเร็วไล่ press แล้วก็เป็นฟุตบอลที่วิ่งบู๊กันได้ตลอดทั้ง 90 นาทีแต่ว่าวันนี้เล่นที่ปาร์คเดอะแปงด้วยระบบของหลุยส์เอริเก้พักหลังทำเบสเชได้ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ที่สำคัญผมมองในเรื่องของพละกำลังนะถ้าเล่นกันเร็วเล่นกันบู๊วิ่งสู้ฟัดกัน 90 นาทีเนี่ยการพักตัวหลักจำเป็นนะครับถ้าไล่เขาเรียกว่าเล่นบอล speed ถ้ามันเร็วตลอดทั้งเกมเนี่ยผมว่าเปเชจะได้เปรียบเรื่องสภาพความฟิตสภาพความพร้อมของนักเตะเพราะว่าพักตัวหลักแทบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าเปเชนะครับน่าจะมีมุมเบียดเอาชนะอาร์เซนอลก็จะย้ำแค้นได้ปีนี้มาดีจริงๆนะครับเปเช นะก็ ผ่านทีมจากอังกฤษทั้งลิเวอร์พูลทั้งแอสตันวิลล่ามาได้เดี๋ยวดูว่าอาร์เซนอลจะเป็นเหยื่อรายต่อไปหรือเปล่าผมชอบปารีสแซงต์แชร์กแมงครับน่าจะเบียดเอาชนะอาร์เซนอลย้ำแค้นแล้วก็จะเข้าชิงชนะเลิศไปได้นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ส่วนอีกหนึ่งรายการไปเห็นโปรแกรมของฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปรเฟชชั่นแนลลีกนะครับมีเกมอัลอาลีกับอัลทาวอนคู่นี้ชอบอัลอาลีครับทีมแชมป์ฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกล่าสุดนะครับก็เล่นในบ้านก็น่าจะชนะอัลทาวอนไปได้นะครับสองคู่ค่ำคืนวันพุธเอกมะขาวนะครับชอบเจ้าบ้านเลยนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชอบเปแอสเชนะครับส่วนฟุตบอลซาอุดิอาระเบียชอบไปที่อัลอาลีครับพูดคุยเพิ่มเติมนะครับอย่าลืม @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ เข้าสู่อีกหนึ่งวันในวันพุธที่ 7 พฤษภาคมนะครับ เป็นฟุตบอลลีกา3ของเยอรมัน อุนเตอร์ฮักคิงเจอกับฮันซ่ารอสต็อกก็เป็นอุนเตอร์ฮักคิงทีมบ๊วยที่ตกชั้นไปแล้ว เจอกับฮันซ่ารอสต็อกทีมอันดับ 5 ครับ อุนเตอร์ฮักคิงก็ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วครับ ตกชั้นแต้มไม่ทันที่จะปีนขึ้นมาในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว ส่วนฮันซ่ารอสต็อกตรงกันข้ามครับกำลังลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟเพื่อที่จะลุ้นเลื่อนชั้นสู่ลีกา2ครับ ฟอร์มการเล่นพักหลังก็ดีด้วย ชนะมา 4 จาก 5 เกมหลังสุด ในฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว 1 นัดนะครับ แล้วก็ตลอดทั้ง 3 เกมหลังสุดที่เจอกันอุนเตอร์ฮักคิงแพ้รวด 100% ให้กับฮันซ่ารอสต็อก เกมแรกที่เจอกันในซีซั่นนี้เนี่ยบุกไปเยือนอุนเตอร์ฮักคิงก็แพ้กลับมาถึง 1-4 ครับ ก็ฟอร์มการเล่นต่างกัน อันดับต่างกัน ความต้องการในตารางคะแนนต่างกันครับฮันซ่ารอสต็อกครับ คืนวันนี้จะเป็นฝ่ายบุกเอาชนะอุนเตอร์ฮักคิงด้วยฟอร์มการเล่นและก็ผลการแข่งขันที่ไม่น่ายากจนเกินไปครับ และนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับ ขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนแต่แบบนี้ได้ใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ